ลูกค้าถามยิ้มว่าที่ร้านมีเคาน์เตอร์แบบบิ๊กซีไหมแบบโลตัสไหมแบบเซเว่นไหมบอกเลยว่าไม่มีแต่มีแบบไหนตั้งใจฟังคลิปนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีลูกค้านะคะที่เปิดเป็นร้านค้าร้านมินิมาร์ทเยอะมากและร้านค้าร้านมินิมาร์ทเนี่ยจริงๆในส่วนที่เป็นชั้นวางของหรือว่าวางสินค้าเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าหาได้ไม่ยากแต่ในส่วนที่คุณจะคิดเงินนะคะคุณจะจินตนาการว่าจะทำยังไงให้ร้านของเราเนี่ยเมื่อลูกค้าเดินทางเข้ามาแล้วเดินเข้ามาในร้านของเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เซเว่นหรือเปล่านี่โลตัสหรือเปล่านี่บิ๊กซีหรือเปล่าแน่นอนนั่นก็คือจุดคิดเงินแต่ร้านของเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีสายพาน วิ่งแบบเขาเรียกว่าบิ๊กซีโลตัสแต่เราก็สามารถทำให้ลูกค้าเข้าใจได้ว่านี่คือจุดคิดเงินนั่นก็คือเคาน์เตอร์แคชเชียร์ตัวนี้นั่นเองนะคะซึ่งเคาน์เตอร์แคชเชียร์ตัวนี้ถามว่าทำไมยิ้มถึงเชียร์นักเชียร์หนาเพราะว่ามันทำให้การที่เราจะดูแลร้านด้วยตัวเองหรือว่าลูกน้องของเราก็แล้วแต่รู้สึกได้ว่าทำงานยืดหยุ่นมีส่วนสูงแบบนี้เห็นสูงๆแบบนี้นะคะใช้งานสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยสามารถวางกล่องคิดเงินไว้ตรงนี้ได้เลยและมีส่วนเตี้ยแบบนี้ด้วยส่วนเตี้ยแบบนี้นะคะเป็นจุดที่ลูกค้าจะเดินมาตรงนี้เอาสินค้ามาวางแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่คิดเงินใส่ถุงนั่นเองแน่นอนค่ะว่าส่วนนี้อาจจะต้องกว้างนิดนึงและต้องมีระดับที่พอดีกับการทำงานระดับที่พอดีกับการทำงานเพราะเราต้องเข้าใจว่าคนที่ยืนทำงานด้านในอะค่ะไม่ได้ยืนแป๊บเดียวแล้วกลับบ้านเราจ้างลูกน้องมาเขาไม่ได้ยืนแป๊บเดียวกลับบ้านเพราะเขาจะต้องยืนนะคะคิดเงินให้เราทำงานให้เราตลอดเวลาอย่างน้อยๆกะหนึ่งก็ต้อง8ชั่วโมงที่จะยืนดูแลอยู่ตรงนี้จะต้องอยู่ในระดับที่ไม่ปวดหลัง ไม่ปวดเอวไม่ปวดหัวนั่นคือระดับที่พอดีนั่นเองไม่ปวดหัวคืออะไรไม่ปวดหัวว่าฉันจะต้องจัดการยังไงเพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่อยู่ข้างในค่ะตอบโจทย์เรื่องแก้การปวดหัวได้ระดับของหน้าโต๊ะก็ป้องกันนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปวดหลังได้ใครจะรู้นะคะว่าเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์สายสุขภาพหรือเปล่า แก้นู่นแก้นี่ได้แต่มันเป็นเรื่องจริงค่ะทั้งหมดนะคะคือความใส่ใจว่าเวลาที่เราจะสั่งจะยืนทำงานไหมจะนั่งทำงานจะใช้ธุระอะไรคือสิ่งที่ยิ้มถามเสมอและเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็เตรียมไปส่งร้านค้านะคะที่เป็นร้านเขาเรียกว่าเหมือนเป็นร้านขายของ gift shop อะค่ะและตรงนี้เป็นส่วนคิดเงินนั่นเอง แน่นอนค่ะว่าในแต่ละร้านนะคะการบริหารจัดการย่อมแตกต่างกันนั่นคือที่มาของฟังก์ชันด้านในว่าคุณสามารถเลือกได้นั่นเองคุณเลือกที่ไหนล่ะคะคุณก็ต้องเลือกที่ Mr. Counter นี่แหละเพราะว่าที่นี่เรามี Master Designer ช่วยคุณคิดค่ะว่าตรงไหนจะเป็นตู้ตรงไหนจะวางคอมพิวเตอร์ตรงไหนจะวางของนั่นเองและเคาน์เตอร์ตัวนี้ตัวอย่างที่คุณเห็นนะคะลูกค้าบอกว่าอยากให้มีเจ้าหน้าที่ทำงาน2ท่านก็เลยแบ่งการทำงานนะคะเป็น2ด้านแยกอิสระกันแล้วก็มีตู้นะคะเอาไว้เว้นระยะตรงกลางนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปรับฟังก์ชันให้มันเหมาะกับการที่คุณอยากจะบริหารจัดการคุณก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะเพราะ Mr. Counter ของเรามี Master Designer ช่วยคุณคิดช่วยคุณออกแบบและเคาน์เตอร์ทุกตัวของเรานะคะสามารถส่งได้ทั่วประเทศด้วย Mr. Counter เพราะเคาน์เตอร์ของคุณคืองานของเราค่ะ